ก็คิดอยู่นะมันเสี่ยงมากที่ผมเราจะช็อตนะคะพลีชีพคือมันตรงแต่มีความพริ้วอะทุกคนเหมือนผมตรงมาตั้งแต่เกิด
เนี่ยเดี๋ยวบิวจะไดให้ดูนะคะทุกคนว่ามันหยิกขนาดไหน <laughs> คือมันหยิกมากอะทุกคน มันหยิกแล้วมันฟูนะคะ ใครจะหยิกได้เท่านี้อีกเนี่ย
พินลั้นลา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพินลั้นลานะคะ ติ๊งติ๊งวันนี้นะทุกคนคลิปนี้คือจะมาในสภาพสดๆแบบนี้ทั้งคลิปนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะบิวจะมารีวิวนะคะ ครีมยืดผมที่ใช้งานได้ง่ายมาก แล้วก็ยืดเองได้ที่บ้านนะคะ และผลิตภัณฑ์นั้นก็คือเทนตัวนี้นะคะเป็นหวียืดผมค่ะทุกคน เป็นยี่ห้อของจีนนะคะ LOHO ซึ่งอ่านว่าอะไรโลโฮเนี่ย น่าจะใช่มั้งเขาเขียนว่าเป็น hair relaxer นะคะทุกคนนี่ เริ่มแรกเลยบิวเห็นมาใน Facebook นะคะ ซึ่งขึ้นโฆษณาบ่อยมากจนต้องซื้อมานะคะ ด้วยความที่ผมหยิกมากและฟูมากนะคะทุกคน มันก็เลยต้องรีดทุกครั้งนะคะ รีดด้วยตัวเองทุกครั้งแล้วแบบบางทีมันเหนื่อยทุกคนตอนนี้คือผมบิวมันแบบรีดไปปุ๊บแล้วอากาศมันชื้นอะแล้วมันก็ฟูหยิกขึ้นมาแบบเร็วมากเลยนะคะ อันนี้ใครที่ผมหยิกฟูนะคะ จะเข้าใจปัญหานี้นะคะบิวก็เลยไปเจอเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นหวียืดผมนะคะ ราคา 195 บาท รวมส่งแล้วก็ 229 บาทนะคะทุกคน ปริมาณเขาให้มาเยอะมากนะคะ 240 ml นะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยบิวมายืดแค่ครึ่งหัวนะคะ เพราะว่าบิวต่อผมมานะคะ ปริมาณที่บิวใช้ไปนะคะทุกคน แค่นี้เองอะ แค่นี้เอง คือทุกคน 240 ml คือเต็มขวด แต่บิวใช้ไปแค่นี้ แล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกในครั้งหน้านะคะทุกคน คือมันสะดวกสบายหรอกมันดีอะนี่คือผมที่บิวทำมาแล้วนะคะ ที่บิวยืดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวบิวจะไปบอกขั้นตอนและวิธีทำตอนหลังนะคะ ในคลิปนี้นะคะบิวจะมารีวิวทั้งก่อนยืดนะคะ ทุกคน หลังยืด การสระผมหลังยืด 3 วัน หลังจาก 3 วันนะคะ เพราะว่าการยืดผมเนี่ยเขาจะไม่ให้มัดไม่ให้โดนน้ำหลังยืดเนี่ย3วันนะคะ แล้วหลังจาก 3 วันบิวจะมาสระผมให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงคะ เพราะว่าบางที่บางร้านเนี่ยที่บิวเคยเข้าไปยืดผมนะคะ พอสระผมมาปุ๊บหยิกฟูเหมือนเดิม แต่อาจจะไม่เท่าเดิมอะทุกคน แต่ก็หยิกก็ฟูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บางร้านที่บิวเคยไปยืดเนี่ย มันจะทำให้แบบผมตรงแบบตรงแบบทื่อๆเลยอะทุกคน แต่นี่คือผมตรงแบบ ธรรมชาตินะคะ ทุกคน ธรรมชาติกว่าที่แบบไปทำที่ร้านนะคะ คือมันตรงแต่มีความพริ้วอะทุกคนเหมือนผมตรงมาตั้งแต่เกิดอะไรประมาณนั้น นี่คือไม่ได้อวยนะ อันนี้คือทำเอง แล้วก็ได้ผลอย่างนี้จริง ๆนะคะ คือก่อนหน้านี้บิวเคยไปซื้อครีมยืดผมอะน้ำยายืดผมอะมาทำเองนะคะ แล้วผมมันช็อตค่ะทุกคน ก็คือไปซื้อตามร้านแบบร้านขายพวกอุปกรณ์ทำผมทั่วไปเลยนะคะทำออกมาแล้วผมมันช็อตนะคะ แล้วก็เสียไปนานคือตั้งแต่ผมสั้นไปยาวนานมาก แล้วก็ไม่กล้าทำเองอีกเลย ก็เลยต้องไปให้ที่ร้านทำนะคะ แล้วพอเข้าร้านบ่อยๆเนี่ย บางร้านที่แบบเห็นเราผมเสียมากเขาก็ไม่ยืดให้นะคะเขาอาจจะหวังดีจริงๆก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีคือแบบเข้าไปปุ๊บน้องต้องบำรุงตัวนี้ตัวนี้ก่อนต้องมาทำสปาแบบประมาณกี่ครั้งกี่ครั้งแบบมันถึงจะยืดได้บิวก็เลยได้ไปตัดผมสั้นนะคะเพราะว่าผมบิวมันหยิกฟูมากแล้วบิวก็รำคาญ มากๆนะคะกลายเป็นว่าการตัดผมสั้นเนี่ยยิ่งทำให้ผมมันดูแลยากมันหนีบมันไดยากมากนะคะทุกคนมันยิ่งหยิกเข้าไปใหญ่นะคะมันยิ่งฟูขึ้นไปอีกนะคะ ต้องไปต่อผมนะคะพอไปต่อผมมาปุ๊บความที่ผมต่อเรามันตรงและผมจริงเรามันหยิกฟูนะคะมันก็เลยทำให้เกิด อาการเป็นขั้นนะคะ <laughs> มันก็แยกชั้นและด้วยความที่ผมมันสั้นอยู่แล้วนะคะมันก็ยิ่งเป็นชั้นเข้าไปใหญ่นะคะทุกคนนั่นแหละทุกคนบิวก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าครีมตัวนี้มายืดเองนะคะตอนแรกก็แบบ ก็คิดอยู่นะมันเสี่ยงมากที่ผมเราจะช็อตนะคะแต่ว่าบิวก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่า มันดีจริงไหมมันต้องลองอ่ะเป็นคนชอบลองก็เลยเสี่ยงพลีชีพมาลองให้ทุกคนดูนะคะสำหรับใครที่แบบยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะกล้าที่จะซื้อมาใช้เองไหมผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะทุกคนหลังจากที่บิวใช้เนี่ยกลิ่นไม่แรงมากนะคะไม่ฉุนจนแสบตาเหมือนที่แบบเหมือนครีมยืดผมที่ร้านนะคะครีมยืดผมที่ร้านมันจะแบบแสบตาแสบจมูกอ่ะ แต่อันนี้คือไม่ฉุนขนาดนั้นนะคะคือมีกลิ่นแหละมีกลิ่นคล้ายๆน้ำยายืดผมแต่ว่าจะไม่ฉุนขนาดนั้นคือถ้าเดี๋ยวไปดูตอนที่บิวยืดนะคะจะเห็นได้เลยว่าบิวแบบยืดตรงนี้เลยอ่ะคือแบบผมข้างหน้าบิวยืดแล้วบิวปัดมาข้างๆซึ่งถ้าเป็นครีมยืดที่แบบที่บิวเคยไปทำมามันไม่ได้มันแสบตา <laughs> นะคะทุกคนก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าขั้นตอนการยืดจะเป็นยังไงแล้วหลังจากยืดจะเป็นยังไงแล้วก็หลังจาก3วันที่ยืดแล้วจะเป็นยังไงนะคะทุกคนไปดูกันค่ะ
เอาละค่ะทุกคน และนี่ก็คือสภาพของบิวที่เพิ่งตื่นนะคะ แบบสดๆเลย สภาพผมที่แบบ อันนี้คือผ่านการหนีบมาแล้วนะคะทุกคน เนี่ย คือมันหยิกแล้วมันฟูมากจนแบบว่า มันไม่ไหวแล้วอ่ะ นี่ผ่านการหนีบการไดมาเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเห็นได้ชัดว่ามันแบ่งขั้นแบบชัดเจนนะคะ แล้วมันก็แบบหยิกฟูแบบไม่ไหวแล้วนะคะ วันนี้นะคะบิวก็เลยสั่งไอตัวหวีครีมยืดหวียืดผมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ กลัวกันไหมอะอย่าเพิ่งกลัวบิวนะ อันนี้หาสั่งซื้อง่ายๆตามเพจ Facebook เลยนะคะ โอ้ เป็นแบบนี้นะคะทุกคน โอ้ ขวดใหญ่นะคะ ตอนแรกบิวคิดว่า น่าจะขวดเล็กอะ่ะ เขามีวิธีใช้มาให้ด้วยนะคะทุกคน ขั้นแรกคือสระผมโดยไม่ใช้ครีมนวดนะ ห้ามเกาแรง สำหรับผมทำสีผมเสียมากควรสระอีกครั้งด้วยแชมพูเพิ่มเคราตินและฉีดสเปรย์น้ำยาเชื่อมแกนบริเวณปลายผม จากนั้นเป่าให้หมาดๆแล้วแบ่งผมเป็น 3-5 ช่อ กดน้ำยาลงทีละน้อยหวีผมตามปกติเว้นโคน 2 เซนติเมตรสำหรับผมทำสีและผมเสียมากให้เว้นบริเวณปลายผมด้วย แล้วค่อยหวีน้ำยาลงตอนหลังสุด ผมยาวปะบ่าใช้ประมาณ 150 ml ก็ใช้ประมาณเกือบครึ่งขวดนะ ยาวกลางหลังใช้น้ำยายืดผม 1 ขวด เพราะว่า 1 ขวดมี 240 ml ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ โดยทุกๆ 5-10 นาทีจับเส้นผม 4-5 เส้นแล้วดึงยืดออกเบาๆ ถ้ายืดได้ประมาณ 2 เซนแล้วไม่ขาดเหมือนดึงหนังยาง แสดงว่าใช้ได้แล้ว จากนั้นก็ล้างออกด้วยแชมพูแล้วก็หมักผมต่อด้วยครีมนวด10นาทีแล้วก็ล้างออกนะจ๊ะถ้าผมเส้นใหญ่และหนาจะใช้เวลามากกว่าผมเส้นเล็กนะ เป่าผมให้แห้งแล้วก็ใช้เครื่องหนีบผมเพื่อล็อกผมให้ตรงสวยยาวนานขึ้น หลังยืดผมประมาณ2วันถึงจะมัดผมแล้วก็สระผมได้หลังทำเสร็จจะพบว่าผมสวยตรงมีน้ำหนักดูเงางามขึ้นคือบิวต่อผมใช่ไหมทุกคน บิวก็จะทำแค่ครึ่งหัวนะคะเพราะว่าผมมันทำได้แค่ครึ่งหัวนะคะมันมีผมบิวแค่ครึ่งหัวนอกนั้นมันก็จะไปกับผมต่อถ้าเราไปยืดผมต่อมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะทุกคนเพราะว่าผมต่อมันตรงอยู่แล้วนะคะไปสระผมก่อนนะคะทุกคนตอนนี้ไปสระผมกันค่ะ เอาละค่ะทุกคน บิวก็สระผม เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนสภาพก็จะประมาณนี้นะคือจะทำครึ่งหัวนะคะก็เลยสระครึ่งหัวก่อน เนี่ยเดี๋ยวบิวจะไดให้ดูนะคะทุกคนว่ามันหยิกขนาดไหน <laughs> เป็นไงคะทุกคนนี่ขนาดใช้แบบไดแบบลมร้อนเป่านะคะผมก็จะแบบประมาณนี้จริงๆแล้วไม่ควรใช้ไดลมร้อนนะต้องใช้ลมเย็นนะเป่า เรียบร้อยค่ะทุกคน <laughs> นี่คือสภาพของบิวที่แท้ทรูนะคะ คือมันหยิกมากอะทุกคนมันหยิกแล้วมันฟูนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็เลยต้องยืดเพราะว่ามันรีดแล้วแบบเอาไม่อยู่แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวบิวแบ่งผมที่เราไม่ต้องการ จะยืดออกก่อนนะคะนี่ทุกคน โอ้โห ใครจะหยิกได้เท่านี้อีกเนี่ย <laughs> อ่ะทุกคนไอ้ขวดเนี้ยคือมันใช้ง่ายมากนะคะน้ำยายืดตัวเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ว่าก่อนอื่นเราควรแบ่งผมที่เราจะทำ ก่อนนะคะ เราก็หยิบผมที่ต้องการจะยืดขึ้นมานะคะทุกคน แล้วก็ กดหวีค่ะทุกคน ปึ๊บ ขอได้ยินเสียง เริ่มออกมาแล้วทุกคนนี่ เนื้อครีมก็เริ่มออกมาแล้วนะคะทุกคน กลัวมันหยดอะเพราะงั้นหวีลงค่ะ หวีลงไปค่ะ คือบิวจะบอกว่าลืมใส่ถุงมือนะคะทุกคนไม่เป็นไรค่ะ เว้นโคนเว้นปลาย เราก็จะพยายามเว้นโคนเว้นปลายให้มากที่สุดนะคะทุกคนเพราะว่า ปลายเราเสียนะคะ <laughs> กลิ่นก็เหมือนกับกลิ่นน้ำยายืดทั่วไปเลยนะทุกคนแต่ว่ากลิ่นจะไม่แรงขนาดนั้นนะคะไม่แรงเหมือนแบบน้ำยายืดตามร้านทำผมนะคะ แต่พอลงน้ำยาลงไปแล้วรู้สึกว่า ผมนุ่มขึ้นนะคะทุกคน สัมผัสที่เราได้แบบสัมผัสผมอะมันไม่ได้แบบมีความอยากกระด้างขึ้นแต่อย่างใดนะคะ รู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นอะเหมือนเราหมักผมเลยอะ เพราะว่ากลิ่นเคมีมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น เราก็ลงน้ำยากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โดยเว้นที่โคนผมแล้วก็ปลายผมนะคะทุกคน หน้าเป็นสิวอะ <laughs> สิวขึ้น2เม็ดนะคะแต่พอลงน้ำยาไปแล้วรู้สึกว่าผมมันแบบ รู้สึกว่าจากผมที่แบบมันเป็นแบบเวลาที่เราลูบลงไปอะทุกคนก่อนยืดอะมันจะกรึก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 ใช่ไหม พอลงน้ำยาลงไปแล้วมันรู้สึกว่าผมมันแบบมันเรียบไปเลยอะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะ work ไหมหรือว่าผมมันจะเสียจนช็อตแล้วบิวต้องตัดสั้นอีกนะคะทุกคน <laughs> โคตรพลีชีพอะเอาละค่ะทุกคนขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลงโคนแล้วก็ลงปลายนะคะ เพราะว่าผมเราเสียนะคะ ปลายกับโคนจึงเป็นที่สุดท้ายที่เราจะลงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ลงน้ำยาเสร็จแล้วนะคะทุกคน มันก็จะทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าเราต้องมาคอยหลบแบบว่า หลบผมต่อนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่ามือเปื่อยนะคะทุกคนควรจะสวมถุงมือนะคะ ก็เดี๋ยวรอสักอีกประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะไปล้างออกไปสระผม แล้วก็ใช้ครีมนวด ใช้ทรีทเมนต์เนี่ยหมักซะหน่อยนะคะ เพราะว่าการยืดผมเนี่ยมันเป็นการทำลายเส้นผมนะคะทุกคน ไม่อยากจะมองกล้องเลยอะเขิน <laughs> เขินหน้าสด <laughs> สภาพแบบไม่ไหวแล้ว โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวขอไป สระผมหมักผมก่อนนะคะ มาค่ะทุกคน ตอนนี้บิวก็ไป สระผมล้างผมแล้วก็หมักผมมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อาบน้ำ <laughs> มาหน้าสดอีกแล้วเรามาดูกันนะคะว่าผมมันจะเป็นยังไง ตรงไหมอะทุกคน ต่างไหมคะ ต่างจากรอบแรกเลยนะทุกคน เฮ้ยมันตรงอยู่นะ มันต่างจากครั้งแรกที่บิวมาเปิดผมให้ดูถูกปะเนี่ยมันตรงเลยอะ เฮ้ยได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาเป่าผม กันดูนะคะว่า ผมจะเป็นยังไงค่ะทุกคน ใส่ตัวบำรุงก่อนนะคะ บำรุงตัวนี้บิวใช้เป็นของโมริโมอ่านชื่อถูกไหมเนี่ย นี่นะคะ ของเกาหลี ก็ใช้ดีอยู่นะ แล้วก็เพิ่มเคราตินเข้าไปนะคะ เป็น Action On นะคะทุกคน อันนี้ซื้อจากในเน็ตนะคะ Action On เคราติน อุ้ยบีบเยอะไป เฮ้ยผมมันตรงเลยทุกคน ไม่ต้องเหนื่อยมานั่งหนีบอีกแล้วนะ สรุปนะคะทุกคน ผมมันก็ตรงนะคะ แล้วก็ลดการชี้ฟูได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคน แต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยเราต้องหนีบมันให้ตรงนะคะ เพื่อที่เราจะล็อกผมไว้นะคะทุกคน เนี่ยทุกคนด้วยความที่มันโดนแบบว่าโดนน้ำยายืดนะคะ แล้วผมมันเสียเนี่ย ผมมันก็เลยคนละสีนะคะ ผมมันก็เลยเหมือนกับว่าซีดจางลงนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องไปใช้ทรีทเมนต์หมักผมทรีทเมนต์สีอะทุกคนที่ใช้หมักผมนะคะมันไม่ฟูแล้วทุกคนจากตอนแรกบิวคิดว่าบิวต้องไปตัดผมนะคะ ต้องไปซอยผมออก แต่ว่าตอนนี้มันโอเคแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวบิวไปให้ที่ร้านเขาเล็มผมให้นะคะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มหนาแล้วแหละ ปลายมันก็แบบน่าจะต้องโดนเล็มแล้วล่ะทุกคน เพราะงั้นเดี๋ยวจะไปให้ที่ร้านเล็มผมให้ แล้วก็รีดตรงให้นะคะ เพื่อที่จะล็อกผมนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่นะคะว่าจะเป็นยังไงกันทุกคน เป็นไงคะทุกคน มาในสภาพที่บิวเพิ่งตื่นอีกแล้วนะคะ สภาพคือแบบเรียวมากนะคะ ทุกคนอยากให้รู้ว่าลงรีวิวแบบเรียวๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะ ที่บิวได้ลงน้ำยายืด แล้วก็บิวไปเล็มปลายที่ร้านนะคะ ก็เลยให้เขาไดแล้วก็รีดให้นะคะ เพื่อที่จะล็อกผมนะคะ การล็อกผมนี่คือเราต้องห้ามผมโดนน้ำแล้วก็ห้ามมัดผม3วันนะคะ วันนี้ก็วันที่3นะคะบิวก็จะมาสระให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่ามันจะกลับไปหยิกหรือเปล่า มันจะแบบเห็นผลไหมในการยืดครั้งนี้นะคะ มันแตกต่างจากการที่เราไปยืดที่ร้านอยู่นะคะ ทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยคือกลิ่นมันไม่แรงเท่าที่ร้านนะคะ แล้วก็ความตรงของผมเนี่ย เวลาไปยืดที่ร้านคือมันจะตรงมากนะทุกคน ตรงแบบแข็งทื่อเลยนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ที่แบบเคยยืดมานะคะ ไม่ว่าจะยืดแบบไหนนะคะ ทุกคน แต่นี่คือแบบในความตรงก็จะมีความพริ้วอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวบิวจะไปสระผมนะคะ ทุกคนแล้วจะมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันจะยังตรงอยู่ไหมนะคะ เอาละค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นผมที่ครบ3วันแล้วก็ไปสระมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดผมกันดูนะคะ แล้วก็จะเป่าให้แห้งมันจะตรงเหมือนเดิมไหมไปค่ะ เทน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  เดี๋ยวลองหวีดูก่อนนะคะ มันก็ยังตรงเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ
นี่มันไม่หยิกแล้วอะดูสภาพที่แบบว่า จำสภาพได้ไหมตอนที่บิวไปสระผมก่อนที่บิวจะยืดอะทุกคนมันหยิกหย่อยและฟูฟ่องมากเลยและก่อนจะไดนะคะทุกคนต้อง บำรุง ใส่ตัวป้องกันความร้อนนะคะ ทุกคนคะ จะบอกว่ามันตรง นะคะทุกคนครีมยืดผมมันได้ผลนะทุกคน แล้วคือมันตรงแบบ ธรรมชาติจริงๆอ่ะทุกคนดูสิ มันไม่ได้ตรงทื่อๆแบบที่ร้านเขาทำนะทุกคนอันนี้ยังไม่ได้หวีนะเดี๋ยวจะลองหวี มันตรงอ่ะทุกคนไม่น่าเชื่อ อันนี้คือแบบสบายในการรีดไปเยอะเลยนะคะทุกคนผมแบบไม่เป็นขั้นอีกแล้วนะ ไม่ฟูฟ่องเป็นขั้นเหมือนเดิมแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปจัดแต่งทรงอีกสักนิดหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ คือผมมันตรงแบบ ธรรมชาติมากอะทุกคนชอบนะคะสรุปเลยชอบนะคะแล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้นะคะจะแกะผมต่อออกแล้วก็จะยืดทั้งหัวแล้วค่ะเพราะว่ามันรู้สึกได้เลยนะคะว่าตรงผมที่ยืดเนี่ย มันตรงมันเรียบแล้วมันก็นุ่มด้วยนะคะแต่ว่าตรงที่ไม่ได้ยืดที่เป็นผมของเราจริงๆเนี่ยทุกคนมันรู้สึกสักๆอะทุกคนมันรู้สึกแบบเหมือนผมมันไม่เรียบมันไม่เรียบอะทุกคนมันเป็นกึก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 อะทุกคนมันแข็งแข็งด้วยแล้วมันก็ไม่นุ่มอะค่ะทุกคนมันไม่นุ่มแล้วมันก็มันแตกต่างอะทุกคนตรงเนี้ยเรียบนุ่มลื่นตรงนี้คือแข็งแข็งอะทุกคนจะบอกว่าน้ำยายืดตัวนี้นะคะดีค่ะไม่ทำให้ผมเสียนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้บิวเคยไปซื้อน้ำยามายืดเองนะคะนานมากแล้วแล้วผมบิวมันช็อตนะทุกคนทำเองช็อตเองด้วยแล้วก็แบบผมเสียไปนานมากเลยนะคะแล้วก็ไม่กล้ายืดก็เลยไปให้ที่ร้านยืดนะคะพอที่ร้านยืดเนี่ยมันตรงจนแบบว่าตรงแบบแข็งอะตรงแบบทื่อๆอะทุกคน โอเคนะคะทุกคนใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะตามเพจ Facebook เลยเดี๋ยวบิวจะทิ้งลิงก์ร้านที่บิวไปซื้อมาไว้ข้างล่างแล้วกันนะคะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้บิวด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย